หน้าที่สำคัญของเราก็คือการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน ขอให้เห็นประชาชนเหมือนญาติพี่น้อง นะครับ มีอะไรที่สามารถช่วยเหลือได้ก็ขอให้ช่วยเหลือ ขอให้ทราบนะครับว่า ชาวบ้านที่ขึ้นมาพบพวกเราเนี่ยนะครับ เขาคาดหวังนะครับว่าจะได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็บำบัดทุกข์ ในสิ่งที่เขาได้รับความเดือดร้อน ก็ฝากประชาชนในพื้นที่ด้วย และในขณะเดียวกันนะครับ ทางผู้กำกับก็ฝากตำรวจสามโคกไว้กับพวกเรา อะไรก่อนดีนี่ก่อนนะ เอ้า มอบ มอบพี่แล้วกัน นะครับอ่าคุณแม่คุณแม่ด้วยกันเลยนะทางนู้นใช้ไม่ไม่ค่อยดี
รับได้ไหม
อันนี้เอาไว้ใช้นะครับ นะมีทั้งแมสมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะ อ่ะมา อืม อันนี้ก็นะจริงๆผมรู้ว่าพี่มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอามาเสริมกันเนาะ เอามาเสริมกันนะ ครับคุณกลับมาทำไมครับ เอ้าผมกลับมาเอาข้าวสาร อ่ะ อืม อ่ะอันนี้ขออนุญาตเอ้าพี่มา มามามีท่านท่านรตตรเดี๋ยว